สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight
ยินดีต้อนรับสู่การแลกเปลี่ยนมุมมองนะคะ วันนี้เราจะมาพิจารณาประเด็นที่ต้องบอกว่าร้อนแรงแล้วก็สร้างความคลางแคลงใจอย่างมากเลยค่ะ ในวงการวอลเลย์บอลของเวียดนามนะคะ นั่นก็คือข้อกังขาเกี่ยวกับเพศสภาพของนักกีฬาหญิงดาวรุ่งบิกเถียนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงแนวทางการจัดการของสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามหรือ วี เอฟ วี ซึ่งเอ่อเรื่องนี้มันนำไปสู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยจากแฟนกีฬา ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากพวกรายงานข่าว แล้วก็เสียงสะท้อนจริงๆ จากแฟนๆ ชาวเวียดนามโดยตรงเลยค่ะ
ครับ ประเด็นนี้ต้องบอกว่าละเอียดอ่อนแล้วก็ส่งผลกระทบในวงกว้างจริง ๆ ครับ
คำถามสำคัญที่เราจะมาสำรวจกันนะคะ ก็คือเมื่อต้องเผชิญกับข้อสงสัยแบบนี้เนี่ย แนวทางไหนคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุด ระหว่างการยืนหยัดในเรื่องความโปร่งใส การตรวจสอบให้ชัดเจนตามมาตรฐานสากล เพื่อความเป็นธรรม แล้วก็ความน่าเชื่อถือของวงการ หรือว่าเราควรจะให้น้ำหนักกับการปกป้องข้อมูลและก็สวัสดิภาพของตัวนักกีฬามากกว่า โดยพิจารณาจากหลักฐานเดิมที่มีอยู่ แล้วก็ผลกระทบที่อาจจะตามมา ดิฉันจะนำเสนอในมุมที่ว่า ความโปร่งใสและการตรวจสอบตามมาตรฐานเนี่ยคือสิ่งจำเป็นค่ะ
ส่วนผมนะครับก็จะชวนมองในอีกมุมหนึ่งครับว่าไอการเรียกร้องให้มีการตรวจสอบซ้ำๆเนี่ยมันมีเบื้องหลังอะไรหรือเปล่า แล้วผลกระทบต่อนักกีฬาเองเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็การรับมือของ วี เอฟ เอฟ เนี่ยเอ่อมันอาจจะซับซ้อนกว่าแค่เรื่องว่าขาดความโปร่งใสก็ได้นะครับ
ในมุมของดิฉันนะคะ ความจำเป็นของการตรวจสอบที่โปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมตามมาตรฐานสากลเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยค่ะ ข้อสงสัยเรื่องเพศของเบกเถียนเนี่ยเอาจริงๆ ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะ มันมีมาหลายฤดูกาลแล้ว สโมสรอื่นหรือแม้แต่โค้ชทีมอื่นก็เคยร้องเรียนให้ วี เอฟ วี ตรวจสอบ แต่เรื่องมันก็ ก็เงียบไป สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันปะทุขึ้นมาอีกครั้ง ก็คือการที่เธอถอนตัวจากการแข่งขันระดับนานาชาติสำคัญสำคัญ อย่างสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม หรือว่าซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง โดยให้เหตุผลว่าบาดเจ็บ แต่ว่า ไม่นานหลังจากนั้นก็กลับมาลงแข่งในประเทศได้ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันมักจะเกิดขึ้นตอนที่มีการเรียกร้องให้ตรวจเพศพอดีเลยค่ะ การที่ทั้งสโมสรนิงบิงเอง แล้วก็ วี เอฟ วี ก็ไม่สามารถแสดงผลการตรวจพิสูจน์เพศที่มันชัดเจนจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือได้ มีออกมาแค่เป็นคำแถลงกว้างๆอะค่ะ มันยิ่งทำให้ข้อสงสัยไม่ได้รับการคลี่คลายเลย แฟนกีฬาจำนวนมากก็แสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงนะคะ อย่างความเห็นที่เปรียบเทียบกับนักกีฬาคนอื่นที่เคยถูกแบน หรือบางคนที่รู้สึกเหมือนถูกหลอก แล้วก็วิจารณ์ วี เอฟ วี ว่าสนใจแต่ผลงานอย่างเดียว เพราะเขามองว่าการตรวจเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติในกีฬาสากลไปแล้ว แต่ทำไมที่เวียดนามถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ แฟนๆ อย่างคุณรีเลย์ยังชี้ด้วยนะคะว่ามาตรฐานสากลมันรวมถึงการตรวจระดับฮอร์โมนด้วย ไม่ใช่แค่ดูสูติบัตร เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าทางเดียวที่จะฟื้นฟูความยุติธรรมแล้วก็ศรัทธาได้ก็คือต้องโปร่งใสแล้วก็ยอมรับมาตรฐานสากลค่ะ
ครับผมเข้าใจในประเด็นเรื่องความโปร่งใสนะครับ แต่ก็อยากจะนำเสนอมุมที่อาจจะต่างออกไปหน่อยคือ ต้องยอมรับว่าก็ยังมีแฟนกีฬาบางส่วนอย่างที่คุณฮาวางพูดถึงนะครับ ที่ยังเชื่อมั่นในความเป็นผู้หญิงของบิกเถียน โดยอ้างอิงหลักฐานพื้นฐานเลยก็คือสูติบัตรที่ระบุว่าเป็นเพศหญิงมาตั้งแต่เกิด เขาก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำไมต้องมีการตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วย จริงอยู่ครับว่าพฤติกรรมการถอนตัวจากทีมชาติเนี่ยมันดูน่าสงสัยมากๆเลย แต่การที่เราจะด่วนสรุปไปเลยว่านั่นคือการหลบหนีการตรวจสอบเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นการมองข้ามปัจจัยอื่นๆไปหรือเปล่าครับ เช่นผลกระทบทางจิตใจที่รุนแรงที่นักกีฬาอาจจะต้องเผชิญการจากถูกสังคมจับจ้องกดดันอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนการจัดการของ วี เอฟ เอฟ ที่ดูเหมือนจะปกป้องนักกีฬาเนี่ยอาอาจจะตีความได้ว่าพวกเขากำลังพยายามรักษาสมดุล ระหว่างกฎระเบียบสากลกับการพยายามรักษาผู้เล่นคนสำคัญเอาไว้ในลีก หรืออาจจะพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งภายในที่อาจจะบานปลายก็ได้ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเสียงวิจารณ์จากแฟนบางส่วนเหมือนกัน อย่างคุณฮาบีที่มองว่า วี เอฟ วี สนใจแต่ผลงานเป็นหลัก นอกจากนี้ประเด็นเรื่องมาตรฐานการตรวจสอบที่แตกต่างกัน อย่างที่คุณดุยเลอธิบายไว้ คือเรื่องสูติบัตรในเวียดนามเทียบกับการตรวจฮอร์โมนในระดับสากล อันนี้ก็น่าสนใจ มันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า การจะนำมาตรฐานสากลมาบังคับใช้อย่างเข้มงวดกับทุกกรณีในบริบทของเวียดนามทันทีเนี่ย มันเหมาะสมแค่ไหน และจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของวงการในประเทศอย่างไรบ้าง ก่อนที่เราจะตัดสินอะไรลงไป เราควรจะพิจารณาถึงแรงจูงใจที่หลากหลายที่อยู่เบื้องหลังข้อเรียกร้องให้ตรวจสอบ แล้วก็มองถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวนักกีฬาอย่างรอบด้านด้วยนะครับ การตัดสินใจของ วี เอฟ วี เนี่ยอาจจะสะท้อนสถานการณ์ที่ซับซ้อนกว่าแค่การขาดความโปร่งใสอย่างตรงไปตรงมาก็ได้ครับ
แต่ว่าพฤติกรรมที่หลีกเลี่ยงการตรวจสอบซ้ำๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวทีนานาชาติ อย่างการถอนตัวจากเอเชียนคลับหรือซีเกมแล้วกลับมาเล่นในประเทศได้เนี่ยมันมันยากที่จะมองเป็นอย่างอื่นนะคะ คือคำอธิบายเรื่องอาการบาดเจ็บมันเลยดู ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ในสายตาของหลาย ๆ คนนะคะ อย่างที่แฟนกีฬาบางท่านเขาใช้คำว่า หนีตรวจเลย มันก็สะท้อนความรู้สึกไม่ไว้วางใจที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะคะ
ครับครับ ผมเข้าใจครับว่าภาพที่ออกมามันชวนให้คิดไปในทางนั้นจริง ๆ แต่การฟันธงไปเลยว่าเป็นการหนีเพียงอย่างเดียวเนี่ย อาจจะเป็นการมองข้ามความกดดันมหาศาลที่ตัวนักกีฬาต้องแบกรับหรือเปล่าครับ ลองนึกภาพว่าถูกสังคมจับจ้อง แล้วก็ตั้งคำถามในเรื่องที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้นะครับ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจอย่างรุนแรงก็ได้ หรือบางที วี เอฟ วี อาจจะมีเหตุผลภายในบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ในการจัดการเรื่องนี้ อย่างที่คุณฮุยแทนเขาแซวประมาณว่า วี เอฟ วี อาจจะกลัวเสียผู้เล่นคนสำคัญไป การเปิดเผยข้อมูลที่ละเอียดอ่อนมากๆ บางครั้งมันก็นำไปสู่ความเสียหายในวงกว้างที่ควบคุมได้ยากเหมือนกันนะครับ
ดิฉันเข้าใจว่าต้องความละเอียดอ่อนนะคะ แต่การปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไป มันกระทบต่อความรู้สึกยุติธรรมของส่วนรวมหรือเปล่าคะ การที่บิ๊กเฉวียนยังลงแข่งขันในลีกได้ โดยที่ข้อกังขานี้ยังไม่คลี่คลาย ด้วยกระบวนการที่โปร่งใสตามมาตรฐานสากลเนี่ย มันส่งผลต่อความรู้สึกของสโมสรอื่น ๆ นะคะ แล้วก็นักกีฬาหญิงคนอื่น ๆ ที่ต้องลงแข่งด้วย มีแฟน ๆ หลายคนเลยค่ะ ที่แสดงความเห็นไปในทิศทางนี้ เช่น คุณโวงอกชาวหรือชงดุงสี พวกเขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม และมันก็กระทบต่อชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของลีกวอลเลย์บอลเวียดนามเองด้วย อย่างที่คุณฮูบินว่าไว้เลยค่ะ
ครับประเด็นเรื่องความยุติธรรมต่อส่วนรวมนี่สำคัญมากครับ แต่ว่าการพุ่งเป้าไปที่การตรวจสอบบิงเตวียนเพียงคนเดียวอย่างหนักหน่วงเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นเหมือนการล่าแม่มดได้เหมือนกันนะครับ มันอาจจะเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเชิงโครงสร้างอื่นๆ ที่อาจจะมีอยู่ในวงการวอลเลย์บอลเวียดนามก็ได้ การจัดการกับข้อมูลส่วนบุคคลที่ละเอียดอ่อนมากๆแบบนี้ ควรจะต้องทำด้วยความระมัดระวังอย่างที่สุดเลยครับเพื่อป้องกันผลกระทบทางลบที่อาจจะรุนแรงและยาวนานต่อชีวิตของนักกีฬาคนหนึ่ง มีความเป็นไปได้ไหมครับว่าเธออาจจะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษเพราะมีความสามารถที่โดดเด่นมากๆ อย่างที่คุณฮาหองตั้งข้อสังเกตไว้
แล้วบทบาทของ วี เอฟ วี ในเรื่องนี้ล่ะคะ ในฐานะองค์กรกำกับดูแล ดิฉันมองว่า วี เอฟ วี อืม ล้มเหลวในการจัดการปัญหาอย่างตรงไปตรงมาและเด็ดขาดนะคะ การปล่อยให้เรื่องมันคลุมเครือคาราคาซังมานานหลายปีแบบนี้ มันทำลายศรัทธาและความไว้วางใจของแฟนกีฬาไปมากจริง ๆ ค่ะ มีเสียงสะท้อนความผิดหวัง แล้วก็หมดศรัทธาจากแฟน ๆ อย่างคุณหุ่นธง คันทราน หรือควินบุยออกมาเยอะมาก การกระทำแบบนี้มันดูขัดแย้งกับหลักการสากลนะคะ แล้วก็อาจจะขัดกับกฎที่ วี เอฟ วี เคยใช้เองด้วยซ้ำเกี่ยวกับการรับใช้ทีมชาติ อย่างที่คุณฝามซางได้ท้วงติงไว้ วี เอฟ วี ควรจะต้องรับฟังเสียงเรียกร้องจากสโมสรสมาชิกส่วนใหญ่ อย่างที่คุณเงยหรือหันเสนอ แล้วก็ดำเนินการให้มันชัดเจนได้แล้วนะคะ
ครับผมเข้าใจความรู้สึกผิดหวังแล้วก็คับข้องใจของแฟนๆนะครับ แต่ก็อยากให้ลองมองในมุมของ วี เอฟ วี ด้วยว่าพวกเขาอาจจะกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบกลืนให้เข้าคายไม่ออกได้ก็ได้นะครับ ต้องพยายามหาจุดสมดุลระหว่างแรงกดดันหลายๆด้านเลย ทั้งการปฏิบัติตามกฎระเบียบสากล แรงกดดันจากสโมสรต่างๆ และแฟนกีฬาภายในประเทศ ผลประโยชน์ของทีมชาติเองถ้าหากบิกเถียนยังสามารถลงเล่นได้ และในขณะเดียวกันก็ต้องพิจารณาเรื่องการปกป้องนักกีฬาคนสำคัญด้วย การตัดสินใจในสภาวะแบบนี้มันอาจจะไม่ง่ายเลยนะครับ การเลือกที่จะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างแข็งกร้าวทันที มันอาจจะนำไปสู่ผลกระทบที่ไม่คาดคิดต่อภาพรวมของวงการในระยะยาวก็ได้ครับ
อืม มีบางกลุ่มอย่างเช่นคุณ แอล เอ็ม Hill หรืองเวนหงเชียนเนี่ยพยายามหาคำอธิบายว่าบิงเถียนอาจจะเป็นผู้หญิงจริง ๆ แต่ว่ามีระดับฮอร์โมนเพศชายสูงกว่าปกติโดยธรรมชาติ หรืออาจจะมีการใช้ฮอร์โมนจากภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ในทางกลับกันแฟนกีฬาอีกจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ อย่างคุณโวไทเฉียวหรือคุณรีเล ก็ชี้ให้เห็นว่าต่อให้เป็นเรื่องฮอร์โมนเพศชายที่สูงจริง ไม่ว่าจะโดยธรรมชาติ หรือจากการใช้ภายนอก ค่ามันเกินเกณฑ์มันก็เข้าข่ายความได้เปรียบที่ไม่เป็นธรรม หรือถ้าการใช้จากภายนอกมันก็ไม่ต่างอะไรกับการใช้สารกระตุ้นหรือโดปิ้ง ซึ่งก็ผิดกฎกติกาอย่างร้ายแรงอยู่ดี เรื่องนี้ยิ่งตอกย้ำว่าทำไมถึงจำเป็นต้องมีการตรวจสอบที่ละเอียดและโปร่งใส ไม่ใช่ใช้เป็นข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบนะคะ
เราจะตัดสินแบบขาวกับดำไปเลย อาจจะเป็นการมองปัญหาที่ง่ายเกินไป แต่ในขณะเดียวกันการที่ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน หรือคำอธิบายที่เป็นทางการจาก วี เอฟ เอฟ หรือสโมสรต้นสังกัดออกมาเลยเนี่ย มันก็ยิ่งเปิดช่องให้เกิดการคาดเดาไปต่างๆ นานา อย่างที่คุณอันฮิงวิมีหังมองว่ามันอาจจะเป็นแค่ข้อแก้ตัว ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำว่า วี เอฟ เอฟ จำเป็นต้องมีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ แต่ในขณะเดียวกันผมก็พอจะเข้าใจได้นะครับว่าทำไม วี เอฟ เอฟ ถึงอาจจะลังเลที่จะลงลึกในประเด็นที่ทั้งละเอียดอ่อน แล้วก็อาจจะนำไปสู่ข้อถกเถียงทางเทคนิค และการตีความที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีกครับ
สรุปแล้วนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าสถานการณ์ของบิ๊กถวยก็การรับมือของ วี เอฟ วี เนี่ยได้นำไปสู่วิกฤตศรัทธาครั้งสำคัญจริง ๆ ในวงการวอลเลย์บอลเวียดนาม การเรียกร้องความโปร่งใส การตรวจสอบที่ชัดเจนตามมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ดูเหมือนจะเป็นก้าวแรกที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ในการพยายามฟื้นฟูความยุติธรรม ความเท่าเทียม แล้วก็ความน่าเชื่อถือกลับคืนมา แม้จะมีความซับซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่การปล่อยให้ความคลุมเครือนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ย่อมส่งผลเสียต่อทุกฝ่ายในระยะยาวอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ กรณีนี้เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมาก ๆ ครับ ถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นได้เสมอในโลกของกีฬา ระหว่างกฎเกณฑ์กติกา ความเป็นส่วนตัวของนักกีฬา แรงกดดันจากสังคม และคู่แข่ง ไปจนถึงผลประโยชน์ขององค์กร การตัดสินใจและการดำเนินการของ วี เอฟ วี อาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นจากภายนอกนะครับ การพิจารณาถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวนักกีฬาอย่างรอบด้าน รวมถึงการตั้งคำถามถึงแรงจูงใจที่แท้จริงของผู้ที่เรียกร้องให้มีการตรวจสอบ ก็เป็นมุมมองที่สำคัญที่เราไม่ควรมองข้ามเช่นกันครับ
แม้ว่าวันนี้เราจะนำเสนอสองมุมมองที่แตกต่างกันนะคะ ในการพิจารณาประเด็นนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนแล้วก็เราน่าจะเห็นพ้องกัน ก็คือสถานการณ์ปัจจุบัน ได้สร้างความรู้สึกไม่พอใจ ความผิดหวัง แล้วก็ความคลางแคลงใจกับแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเป็นวงกว้างจริง ๆ ค่ะ กรณีของบิกเทียนได้สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายที่ซับซ้อน ในการสร้างสมดุลระหว่างการแข่งขันที่เป็นธรรม การเคารพในกฎกติกา และการคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคลของนักกีฬา ซึ่งแน่นอนค่ะว่ายังมีอีกหลายแง่มุมในประเด็นนี้ ที่ยังคงต้องการการพิจารณาและแสวงหาคำตอบที่ชัดเจนต่อไปจากข้อมูลที่เรามีอยู่ค่ะ
และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight นำมาฝากทุกท่าน พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ